สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองฮะ Anslime krit channel เหมือนเดิมนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานก็ การเรียนอะเนาะ วันนี้นะฮะผมตามสัญญานะว่าจะทำ one day นะครับ สัปดาห์ที่แล้วผมถ่าย one day ก็คือ fail ก็คือมันหลาย take เกินไปนะฮะ ในวันนี้นะมันจะเป็นไงครับ ไปดูกันเลยดีกว่า นี่ชีสนะครับ นี่คือชีส นี่มาแล้วข้าวผม ร้อน ขอกินข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้นะผมได้แอปตัดต่อใหม่นะ เป็นแอปที่ดีกว่าแอปเก่า แอปเก่านี่มีความ แหลกสุดๆนะฮะ ในวันนี้ผมจะนำเสนอแอปชื่อว่า CapCut นั่นเอง นะครับ CapCut ในแอปตัดต่อติดเป็นระดับ 2นะของการแอปตัดต่อรูปภาพหรือวิดีโอนั่นเอง นะครับ เป็น แอปตัดต่อที่ยอดนิยมและคนตัดต่อเยอะที่สุด แล้วมาดูกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย มาแล้ว อันนี้คือ อ๋อ มาอันตัดต่อ นี่คือคลิปนะครับ นี่คือคลิปเก่านะฮะ ในคลิป one day อันที่แล้ว เก่าสุด นะครับ นี่คือ one day ที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ แล้วเราก็กดโหลดเข้าไป นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะโหลดรอ ก็การใช้เวลามันก็นานนะเพราะว่าวิดีโอมันประมาณ7 นาทีเลยล่ะ นะครับ ก็มี intro เก่าแล้วคลิปเก่านะฮะ แต่ส่วนอันข้างๆนะฮะ มันคือ intro ใหม่นะแต่ต้องรอครบ50 sub นะครับก็ อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับโอ้โห จะดังเยอะเนี่ย มาเห็นเช่น example โอ้ได้อันนี้ได้ เดี๋ยวเราโหลด มันจะโหลดช้า นะมันจะโหลดแบบนานหน่อยโอเคตอนนี้ผมก็ได้นะ ใช้ปืน ก็แต่อย่างนี้แล้วก็ปึ๊บ ตายอันนี้กดอนุญาตนะ ก็ยังมีปกให้ด้วยนะฮะ แล้วนี่กดคัดไหม คัด นี่ครับแบ่งฉากครับแบ่งฉากได้แล้ว ก็สามารถลบได้ไหม ลบได้ เพิ่มความเร็วได้ระดับเสียงแอนิเมชันดูสิ เขย่า เฮ้ย ได้ ตรง นี้ นี่ เลยอย่างสามารถปรับ frame rate ได้ด้วยจะเอา 48p 720p หรือ 1080p อัตราเฟรมก็อัพกันเอง ได้เฮ้ยได้อยู่ ตอนนี้ฝนตก ไปข้างนอก ตอนนี้ได้เสียงฝน นะครับ โอ้ก็คือแบบออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับ ผมก็ฉีดวัคซีนมาด้วย โควิดไฟเซอร์ฝาสีส้ม นะฉีดตั้งแต่เมื่อวานวันศุกร์ นะครับ ก็ ออกข้างนอกไม่ได้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ผ่านไปน่าจะสัก2 ชั่วโมง ในวันนี้นะเราจะทำขนมปัง แซนด์วิชของหวานกันนะ อันนี้ผมใช้ขนมปัง โฮลวีตนะครับ โอริโอ ด้วย แล้วก็อีกอย่างนะ กินอะไรครับ นมข้นนะครับทุกคน มาเอาแรกเอาขนมปัง ส่วนล่างส่วนที่แบบ อยู่ตรง ริมขอบ เนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อีกฝั่งหนึ่ง เราแกะโอริโอออกมา เราก็ แกะครีม ก็ใส่ไป อันนี้น่าใส่ได้สัก4 อัน นะฮะ ก็ โอเค ครีมเลยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แล้วก็ฟื้บโอ้ ก็ราด เลยนะ ราด นะ ราดแค่นี้ก็พอนะ เดี๋ยวเป็นเอาหวานน่าจะไม่น่าจะเยอะไปอะเนี่ย แล้วก็เอาขนมปัง แผ่นไหนก็ได้นะฮะที่มีขอบสี ของขนมปังเนี่ยครับ แล้วก็แปะไว้ ชั้นนี้ สุดท้ายนะเป็นครีม ก็อันสุดท้ายไม่ต้องก็ได้นะ จะทำชั้นต่อไปก็ได้ ให้ผมดู ใส่ให้ ได้แล้วนะ แซนด์วิชของหวาน นะฮะ เมนูที่ทำง่ายนะฮะ ก็ทำได้ นะครับ เลยครับนี่คือเมนูของผม ทำนะ อืม อืม ก็ หลังจากกินขนมกินข้าวเสร็จนะก็อิ่ม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเกมหนึ่ง นะครับผม ชื่อว่า Oreo Challenge นะฮะเขาไม่ได้ บอกว่าให้ เล่นอะไรผมมาเล่นเอง นะครับผม 2,000 แคลอ่ะ Energy ให้อันนี้140แคล140แคล มา อันนี้เป็นรสครึ่งนะไว้กับดาร์กช็อกโกแลตนั่นเอง ยาก ก็คือบิดแล้วก็ชิมครีมแค่นั้นนะฮะ คือบิดอย่าให้ครีมแตก ผมจะทำได้เท่าไหร่แต่ผมก็ไม่ได้หมดอะ ที่บอกว่าคุกกี้แตกไม่เป็นไร แต่ครีมห้ามแตกครับ อร่อยสุดๆ ฮะ แล้วก็เอานี่เอาแตกเหรอ มา เอาครีมออกนะฮะก็ ยากอยู่ ยาก นะครับผม เอ้ยได้ดูดีอันนี้นี่ดี แกะ กลัวแบบไม่รอดเหมือนกันนะ อีกนิด รอดครับรอดอย่างนี้รอด ชิ้นนี้ผ่านครับ รอด การตัดสินมันอยู่ที่ชิ้นสุดท้ายนะฮะ โอ้โอ้ ครีมเละ เฟล เฟลครับทุกคน ครีมแตกก่อน นะ ไปชิ้นเดียวนะฮะ ได้ อืม อืม อืมชิ้น ตรงปกเลย ได้ครับผม ชิ้นเดียวแล้วชิ้นเดียว ได้ นี่ฮะคุกกี้ว่าไง ว่าไงฮะคุกกี้ ว่าไงอ้าวเอาอย่าออกไปเหรอ มาทักผู้ชมหน่อยเร็วมาทักผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ปล่อยไป